ธนาคารผักคืออะไรครับอาจารย์
เป็นธนาคารผัก ก็คือ เป็นพันธุ์ผักต่างๆที่เก็บไว้แล้วก็จะแจกให้กับคุณครูให้นักเรียนไปปลูกที่บ้าน งานด้านสาธารณสงเคราะห์นั้นถือว่าเป็นงานของคณะสงฆ์อยู่แล้วพูดง่ายๆก็คือเป็นงานของคณะสงฆ์ที่สงเคราะห์ชาวบ้าน วัดพึ่งชาวบ้านชาวบ้านก็พึ่งวัดคือเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเองในคำว่าบวรเดิมที โรงเรียนวินิตศึกษาเนี่ยตั้งอยู่ในบริเวณวัดกวิศรารามมีจำนวนนักเรียนเยอะก็เลยแออัดไม่สถานที่ไม่เพียงพอพระเดชพระคุณพระเทพเสนาบดีท่านก็เลยมีแนวคิดที่จะขยายโรงเรียน ท่านก็ไป จัดหาซื้อที่ดินแล้วก็สร้างโรงเรียนขึ้นมาเป็นโรงเรียนวินิตศึกษาแห่งที่สอง แล้วก็ท่านบูรณาการในเรื่องทางด้านวิชาการแล้วท่านยังทำบูรณาการเกี่ยวกับศาสตร์พระราชาเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ศาสตร์พระราชาเด็กเรียนรู้การปลูกข้าวปลูกผักปลูกอะไรต่ออะไรต่างๆเอามาใช้ประโยชน์ และปัจจุบันก็บูรณาการไปหลายๆอย่าง
โรงเรียนของเราเป็นส่วนหนึ่งของบ้านวัดบวรอย่างแท้จริง ในการเรียนการสอนของเราเนี่ยในส่วนของวิชาการและเราก็ควบคู่คุณธรรมจริยธรรมไปด้วย
ปัจจุบันเด็กจะไม่ค่อยรู้วิถีชาวบ้านแล้วพระเดชคุณก็เลยให้เด็กได้เรียนรู้แล้วก็มีโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองให้เด็ก นำผักที่โรงเรียนท่านจะมีเพาะพันธุ์ไว้ก็แจกไปตามเด็กนักเรียนด้วยคุณครูด้วยเพื่อไปปลูกที่บ้าน เป็นผักผักปลอดสารพิษ
พระอาจารย์มีพันธุ์ต้นกล้า นะคะ เป็นพันธุ์พืชผักก็ส่งให้บ้านครูให้บ้านนักเรียนนำไปปลูก เราได้เรียนรู้ ที่ โรงเรียนแล้วก็นำสู่ไปที่บ้านของพวกเรา และเด็กนักเรียนของเราก็ได้รับการสั่งสอนก็คือมาเรียนในแหล่งเรียนรู้ศาสตร์พระราชานี้ รู้ว่าอ่ะเรามีพันธุ์กล้วยนานาชนิด เรามีในเรื่องของพืชเกษตรอาหารกลางวัน กระเพรา มีพริกโหระพา ตะไคร้ ทุกอย่างเลย เด็กก็จะได้เรียนรู้ มีจุดรับผิดชอบให้เด็กได้รดน้ำ
ธนาคารผักคืออะไรครับอาจารย์
เป็นธนาคารผัก ก็คือ เป็นพันธุ์ผักต่างๆที่เก็บไว้แล้วก็จะแจกให้กับคุณครูให้นักเรียนไปปลูกที่บ้าน ในงานว่าบ้านนี้มีรักปลูกผักปลูกผักกินเองก็คือเมื่อไปปลูกที่บ้านแล้วก็จะให้นักเรียนถ่ายรูปรายงานผลมาว่าผักที่เราไปปลูกนั้นได้ผลผลิตไหมอะไรไหมลักษณะส่วนนี้อย่างหนึ่งอันนี้ต้นอะไรลูกเนี่ย อ๋อมะละกอหรือบักฮุง อันนี้พริกอ่าอันนี้ต้นแคนา มีทั้งไม้ยืนต้นแล้วก็ไม้พืชสวนครัวที่ทางพระเดชพระคุณพระเทพเสนาบดีท่านเตรียมไว้แจกนักเรียนแจกคนทั่วไป พูดง่ายๆคือเป็นธนาคารผักของโรงเรียนในศาสตร์พระราชานั่นเอง ก็คือท่านเลี้ยงเลี้ยงไว้คือให้เด็กเรียนรู้ธรรมชาติไงให้เห็นให้เห็นสัตว์บ้างอะไรบ้างจะมีแต่โรงเรียนอย่างเดียวไม่ได้เพราะมันนั่น
อ๋อ
ให้เป็นธรรมชาติ นะเป็ดก็มีก็มีโรง โรงเรือนของเป็ดฮะ อันนี้เป็นการรวบรวม กล้วยนานาพันธุ์นานาชนิดให้เด็กเรียนรู้ว่าในประเทศไทยนะกล้วยนะมีกี่สายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ ใช้ประโยชน์อะไรต่ออะไรบ้างลักษณะอย่างนี้ บางส่วนก็เอาไปเป็นผลิตภัณฑ์ ทำกล้วยตากบางทีก็ใช้ทำขนมให้เด็กกล้วยบวชชีบ้างอะไรบ้างให้เด็กครับตัวนี้ก็จะเป็นสวนมะนาวที่ทางโรงเรียนปลูกไว้เอาไปปรุงอาหารได้อะไรได้นะครับ ก็ให้เด็กเรียนรู้เหมือนกัน
คือเน้นให้เด็กเรียนรู้เป็นเป็นอันดับแรกก่อนนะอาจารย์ใช่ไหมฮะ
อ่าเรียนรู้ ใช่ฮะแต่นี่โดยปลูกโดยไม่ได้ ใช้ยาฆ่าแมลงนะปลูกโดยธรรมชาติ
ก็เวลาเรามาทำกิจกรรมนะครับก็จะเป็นช่วงวันที่เป็นชั่วโมงเรียนอย่างเงี้ยก็ทุกคนในห้องก็จะมาแบบช่วยกันปลูกผักก็วางแผนกันว่าใครจะทำนู่นรดน้ำต้นไม้หรือว่าจะเป็นการพรวนดินใส่ปุ๋ยใส่เมล็ดอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะแบ่งกันมาตามแบบตามตามวันนะครับก็ตาตามช่วงเช้าอะไรเงี้ยก็มาช่วยกันบางคนมามาเร็วก็มาช่วยรดน้ำรดน้ำก่อนบางคนมาช้าก็อาจจะแบบมาทำนิดๆน้อยๆช่วยกันมันเป็นทำให้แบบทุกคนแบบกลมเกลียวกันนะครับแบบว่าช่วยกันทำอะไรอย่างงี้
เด็กๆเราอะถ้าเอามาอยู่กับเรื่องของเกษตรเขาอาจจะเบื่อแต่พระอาจารย์ค่อยๆสอนค่ะหนึ่งเด็กอยู่ตรงนู้นที่ตึกและท่านก็ให้เด็กๆมาเรียนรู้ในศาสตร์แหล่งเรียนรู้ให้เด็กได้เดินชมนะคะพื้นที่ตรงนี้อาจที่เห็นบ่อบ่อขนาดใหญ่เป็นบ่อปลาขนาดใหญ่ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่เราจะเอาน้ำเนี่ยมารดต้นไม้ทั้งหมดเด็กๆเขาก็จะถามว่าบ่อเนี้ยเอามาทำอะไรเป็นแหล่งน้ำที่กระจายไปให้ ต้นไม้ทุกต้นในศาสตร์พระราชาและเป็นแหล่งน้ำที่จะนำไปใช้ในการสาธารณูปโภคกับเด็กนักเรียนเราเด็กเขาก็จะถามเนี่ยคือเป็นแหล่งเรียนรู้เขาและเริ่มที่น้ำและต่อมาพืชผักที่เราเห็นนะคะเขาก็จะถามว่าน้ำตรงนี้เอาไปใช้ตรงไหนบ้างน้ำตรงนี้ก็ไปใช้กับพืชผัก ที่เขาก็ได้เห็นอีกว่าอ่ะเรามีดำเนินการตามศาสตร์พระราชามีแหล่งน้ำหลักสำคัญในหัวใจหลักของศาสตร์พระราชาที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าบอก
คุณครูที่เป็นที่ปรึกษาค่ะคอยแบบว่า แนะนำให้ใช้ประโยชน์จากในศาสตร์พระราชาของเราพวกพืชพันธุ์ว่าเราไปทำประโยชน์อะไรในการศึกษาได้บ้าง ซึ่งน้องเขาเลือกเป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยใช้สีของมันไปสกัดเพื่อย้อมเซลล์ในการส่องใช้กล้องจุลทรรศน์ ซึ่งอันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่ว่าเออเราเอาผลผลิตของในโรงเรียนเราเนี่ยไปทำประโยชน์ได้นั่นเองค่ะ
กล้วยเนี่ยที่เราทำให้เด็กกินน่ะ ก็นำทำเป็นกล้วยตากแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์โรงเรียนไข่ไข่เป็ดนะคะ เดิมเนี่ยเอามาสอนเด็กเราจะเป็นเป็ดของเราจริงๆเรามีเป็ดของเราอยู่ด้านหลังซึ่งออกไข่มาเราก็จะไข่ตรงนี้มาสอนเด็กแต่ด้วยที่ว่าไข่มีจำนวนมาก
การทำไข่เค็มดินสอพอง อ่าคือเด็กวินิตนะถ้ามีนโยบายว่าเด็กวินิตต้องทุกคนต้องรู้วิธีการในการทำไข่เค็มดินสอพองให้เรียนรู้เพราะว่าลพบุรีเป็นแหล่งดินสอพอง
ท่านอยากให้เด็กอะค่ะแล้วคุณครูมีชีวิตที่อย่างพอเพียงตามในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่ท่านให้พวกเราเห็นนะคะท่านสอนให้พวกเรารู้จักการประหยัดอดออมรู้จักการใช้ประโยชน์สิ่งที่มีอยู่ในชุมชนสิ่งที่มีอยู่ในบ้าน สิ่งที่ทำท่านทำให้เราเห็นคือวิชาชีวิต วิชาชีวิตเนี่ยท่านปลูกฝังเด็กนักเรียนของเรามากๆเลย
ทางโรงเรียนของเรานะคะมีการจัดตั้งโครงการทุนหลวงพ่อใหญ่ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะช่วยเด็กที่ครอบครัวเนี่ยไม่พร้อมด้านการเงินนะคะให้เข้าเรียนที่นี่นะคะมีโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย มีให้อุปกรณ์ฟรี แล้วก็การเรียนฟรี แล้วก็ในส่วนของเครื่องแบบโรงเรียนฟรีค่ะโดยโดยที่จะคัดจากนักเรียนที่มีผลการเรียนดีนะคะ แล้วก็พฤติกรรมดีเข้ามาค่ะไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดก็ได้ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงหรือว่าทั่วประเทศก็ได้ค่ะ ที่มีความประสงค์อยากจะเข้าเรียนค่ะ
มันได้ประสบการณ์ว่าแบบเออครั้งหนึ่งเราเคยที่แบบจะลองออกไปใช้ชีวิตข้างนอกที่ไม่ใช่แค่แบบอยู่ในโรงเรียนนะได้ลองไปใช้ว่าเนี่ย คนในชุมชนเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ไปเห็นชุมชนโดยรอบว่าเขาอยู่กันยังไงแล้วก็ได้รู้จักเรื่องการวางแผนการจัดการเวลาด้วยค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันต้องอยู่ในเวลาที่จำกัดเนาะแล้วก็เรื่องความสามัคคีความอดทนค่ะเพราะว่าแบบอยู่ในสภาพอากาศที่มันร้อนอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนก็ต้องแบบอดทนช่วยเหลือกัน
และสิ่งที่ครูทิพย์เห็นก็คือท่านทำด้วยใจ ทำให้เด็กๆ แล้วก็ทำให้กับคนในชุมชนจังหวัดลพบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงด้วยใจของท่าน เนี่ยคือเป็นต้นแบบที่เห็นเลยว่าท่านอยากสืบสานต่อปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพุทธวรยาน และท่านเป็น พระนักพัฒนาทั้งทางด้านการศึกษา แล้วก็ทางด้านพระพุทธศาสนาด้วย ที่ไม่ใช่เป็นนักพัฒนารุ่นเก่าแต่เป็นนักพัฒนาที่สามารถพัฒนาให้ทันกับโลกและการเปลี่ยนแปลง โดยนำความพอเพียงของศาสตร์พระราชาเอามาสอนให้เด็กๆได้รู้ว่าการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง กับการพัฒนาตัวเองให้ทันกับโลกและการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยค่ะ ก็คือทางด้านภาษาการสื่อสารและเทคโนโลยีใหม่ๆที่ท่านเอาเข้ามาด้วย กับคุณธรรมจริยธรรมที่ท่านปลูกฝังเด็กๆ
โครงการสาธารณสงเคราะห์เนี่ยที่พระเดชพระคุณพระเทพเสนาบดีดำเนินการอยู่เนี่ย ไม่ใช่ทำเฉพาะส่วนคณะสงฆ์อย่างเดียว
อือฮึครับผม
ท่านทำจากบูรณาการรวมทั้งคือคำว่า บวรคือบ้านวัดโรงเรียนร่วมกันท่านที่ทำโครงการนี้คือเพื่อให้คณะสงฆ์ได้ได้ได้รู้ได้เห็นว่าเออทำแล้วเกิดประโยชน์อย่างนี้ต่อชุมชนต่อส่วนรวม เพราะว่าบางทีคณะสงฆ์เราเนี่ยสามารถเอาไปมีพื้นที่เยอะบางวัดมีพื้นที่เยอะเราก็ไปสามารถประยุกต์ ปลูกในวัดเราได้แล้วก็นำไปแจกจ่ายประชาชนได้เป็นการสงเคราะห์พี่น้องประชาชน
เป็นต้นแบบได้ด้วย
เป็นต้นแบบ